สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันในเรื่องของ 3 เทคนิคการเทรดนะคะ 3 เทคนิคการเทรดมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบเทรดเนาะนะคะระบบเทรดเนี่ยประกอบไปด้วยนะคะ1 เทคนิคนะคะ2นะคะเรื่องของความเสี่ยงนะคะ3เรื่องของเงินทุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างนะคะเรามาดูในฝั่งของเทคนิคก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูในฝั่งของการบริหารความเสี่ยงและเงินทุนเนาะ มาดูก่อนนะคะอันดับแรกเลยที่เราจะสอนกันในคอร์สเรียนก็คือการ hedging นะคะการ hedging เนี่ยมันเป็นการบริหารความเสี่ยงเนาะก็คือเวลาที่เราติดลบนะคะเราต้องการแก้พอร์ตเนี่ยเราจะแก้อย่างไรนะคะอันนี้คือกรณีที่ไม่ตั้ง SL ในการเรียนการสอนมีทั้งสอนตั้งและไม่ตั้งนะคะเรามาดูความเสี่ยงเรามาดูวิธีการจากการที่เราไม่ตั้ง SL ก่อนนะคะวิธีการเทรดที่เราไม่ตั้ง SL เนาะกรณีแบบนี้นะคะ สมมุติว่าอันนี้เราออก order sell ใช่ไหมคะสมมุติว่าเรากด sell มาตรงนี้อะตรงนี้มัน TP เนาะทีนี้เราก็อาจจะวางตรงนี้เป็นแนวต้านนะคะแล้วก็ออก order sell ที่ตรงนี้ กด sell ลงมาที่ตรงนี้ทีนี้พอ sell ไปเนี่ยนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะเนี่ย มันทำให้เราทำไมคะ ติดลบเห็นไหมคะถ้าเราตั้ง SL ไม้นี้เราจะขาดทุนแต่การ hedging เนี่ยการบริหารพอร์ตเราจะแก้ไม้เราจะไม่ SL นะคะเราจะไม่ตั้ง SL เราจะแก้ไม้โดยการเปิด order buy และ sell ในพอร์ตเดียวกันนะคะก็คือ ในบทเรียนลุงจะสอนว่าเราจะเปิด order ไม้แก้เนี่ยที่ตรงไหนนะคะที่ตรงไหนอย่างไรนะคะแล้วให้มันทำไมคะ TP นะคะทีนี้ ระบบนี้จะมีอัตรา win rate ประมาณ 80% นะคะ ลุงมี backtest ให้มากกว่า 3 เดือนนะไปดูได้นะคะ สำหรับการแก้ไม้นะคะการแก้ไม้หรือการบริหารความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยนะคะจะอยู่ที่บทที่ 1 ก็คือในเรื่องของ การ hedging นะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบแก้พอร์ตนะคะก็คือ ฉันยอมตั้ง SL มาดูบทที่2นะคะบทที่ 2 จะเป็นในฝั่งของแนวรับแนวต้านนะคะ hedging มากลับมา hedging สักนิดนึง hedging จะใช้งานได้ดีกรณีที่ตลาดเป็นเทรนด์ ถ้าตลาด sideway trend ไม่ต้อง hedging นะคะมันขึ้นแล้วมันลงมาที่เดิมเราไม่ต้องทำการ hedging แต่ถ้าตลาดที่มันเป็นเทรนด์นะคะ อย่างเช่นสงครามนะคะอย่างเช่นมีสงครามมีอัตราดอกเบี้ยอะไรพวกนี้สามารถทำการ hedging พอร์ตเอาไว้ถ้าคุณไม่ยอม hedging นะคุณออก order sell ไปตลอดตลอดตลอดเนี้ยพอร์ตแตกได้ดังนั้นจะต้องทำการออกทั้ง buy และ sell ในพอร์ตเดียวกันออกจุดที่มีนัยสำคัญนะคะเดี๋ยวไปเรียนกันในบทเรียนเนาะทีนี้มาดูต่อนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบแก้ไม้ไม่ชอบ hedging นะคะเราจะใช้กรณี scalping คือ scalping มันต้องตั้ง SL นะคะแนวรับแนวต้านก็เช่นกันก็ต้องตั้ง SL นะคะมาดูในฝั่งของรับต้านก่อนนะนะคะมาดูนะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้านเนี่ยจะใช้งานได้ดีทั้ง up trend down trend แล้วก็ sideway trend สามารถใช้ได้ทั้ง 3 แบบนะ อ่ะมาดูกันนะคะ เมื่อไรก็ตามที่เขาเหยียบแนวรับนะคะ คุณต้องตีรับต้าน4เส้นนะคะลุงสอนในบทเรียนเนาะต้องตีรับต้าน4เส้นนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อใดก็ตามที่เขาเหยียบแนวรับแล้วเนี่ยไม่หลุดนะคะ มีสัญญาณ engulfing ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ นะคะ คุณสามารถออกออเดอร์ buy ได้ เขาชนแนวต้านแล้วไม่ผ่าน ชนปุ๊บเนี่ยมีแท่งสีแดงนะคะ และมีคำว่า bearish engulfing ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ ในลักษณะแบบนี้ตรงบริเวณแนวต้านนะคะ เราจะสามารถกด order sell มาได้เลยนะคะ ขึ้นไปชนรับไม่ผ่าน ชนต้านไม่ผ่านกด sell ลงมานะคะ ทีนี้นะคะ กรณีแท่งนี้นะเขาเบรกขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ อันนี้แนวต้านนะ แนวต้านถูกทำลายไปแล้วในลักษณะแบบนี้คำถามก็คือเราจะ follow buy ไปได้เลยไหมนะคะ เราจะออก order buy ได้เลยไหม เพราะว่าแนวต้านถูกทำลายไปแล้ว ถ้าเขาทำลายนะคะด้วย engulfing แบบนี้คุณสามารถ follow buy ได้เลยนะคะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความเสี่ยงอ่ะคุณรับความเสี่ยงได้ไหม ถ้าคุณออก order buy ได้ตรงนี้ แล้วคุณ SL ตรงนี้ คุณดูความเสี่ยงที่คุณจะต้องรับ นะคะ 19 เหรียญซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะคะ ตามหลักที่ลุงสอนก็คือให้เขาขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ก่อน อย่าเพิ่งออก order buy นะ อย่าเพิ่ง follow buy ให้เขาย้อนลงมาที่ตรงนี้ นะคะ แล้วนะคะเราตั้งเท่าไหร่คะ SL ที่ 300 จุด แบบนี้นะคะ TP ที่เท่าไหร่คะ 600 นะคะ ในลักษณะแบบนี้ก็คือให้เขาย้อนลงมาเส้นแนวต้านเราก่อน แล้วเราถึงจะ follow buy ขึ้นไปได้ นะคะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะสำหรับตัวที่มันเป็นเขาเรียกว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันใช้งานได้ทั้ง ขึ้นนะคะชนนะคะเขาเรียกว่า เหยียบรับ นะคะแล้วไม่หลุดก็ขึ้นไปนะคะชนต้านแล้วไม่ผ่านก็กดลงมานะคะพอเขาทะลุขึ้นไปแบบเนี้ยนะคะการ breakout ในตำแหน่งนี้นะคะ การ breakout ขึ้นจากแท่งนี้เราก็สามารถออก follow buy ได้ ถ้าเขาไม่ขึ้นไม่ชนนะคะเราก็เหยียบต้านนะคะ แล้วไม่ทะลุกด sell เหยียบรับตรงนี้แล้วไม่ทะลุลงมาแนวรับเราก็ทำไมคะ ออก order buy แค่นั้นเองนะคะอันนี้จะสามารถใช้งานได้ทั้ง up trend sideways trend แล้วก็ down trend อันนี้เราเรียกว่า sideways ถ้ามันอยู่ในกรอบแบบนี้เราเรียกว่า sideways ขึ้นไปชน ขึ้นไปชนอย่างเงี้ยเราเรียกว่า sideways trend แต่เมื่อใดก็ตามที่มัน break trend ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเทรนแนวอะไร แนวต้านทะลุต้านขึ้นไปจะเป็นเทรนแนวอะไรขาขึ้นนะคะเป็น up trend ถ้ามันทะลุลงมาข้างล่างแบบนี้ มันก็จะเป็น downtrend นะคะ ดังนั้นมันใช้งานได้หมดนะคะ ทีนี้เวลาลุงเข้าออเดอร์ลุงจะเข้าด้วย price action นะคะ ก็คือ bullish engulfing นะคะ bullish engulfing ถ้าใครที่ไม่ใช้ price action ที่เป็น bullish engulfing indicator ชุดนี้นะคะ เขาจะมีให้เลือกประมาณ 10 กว่า 10 กว่า price action นะคะ ใครที่ชอบ shooting star ก็เข้าได้นะคะ แล้วแต่เดี๋ยวไปดูตรงที่เราตั้งค่านะคะ มันจะมีวิดีโอสำหรับการตั้งค่า แล้วก็มันจะมีให้เลือกเยอะมากนะคะสำหรับ price action นะคะ ใครอยากจะใช้อันไหนก็ใช้อันนั้น แต่ว่าลุงใช้ engulfing นะคะ อ่ะอันนี้เป็นการเข้าออเดอร์ในฝั่งของอะไรคะ แนวรับแนวต้านนะคะแนวรับแนวต้านสามารถใช้ในกรณี sideway trend ได้ break ขึ้นไป up trend ได้ กดลงมาเป็น down trend ก็ได้นะคะอันนี้แนวรับแนวต้าน นะคะสำหรับใครที่เทรด scalping เนาะก็คือการเก็บสั้นเป็นรอบนะคะ การเก็บเป็นรอบๆไปนะคะ ในที่นี้ลุงจะมีเทคนิค scalping ให้ 3 แบบนะคะอ่ะมาดูแบบที่1นะคะเดี๋ยวขอพูดนิดนึง scalping เนี่ยใช้งานได้ดีในกรณีที่ตลาด sideway trend นะคะ ส่วนใหญ่ตลาด ในการเทรดก็จะเป็น sideway อยู่แล้วนะคะ จะใช้งานได้ดีในตลาดที่เป็น sideway นะคะ แล้วกรณีที่ตลาดเป็นเทรนด์ล่ะ ตลาดเป็นเทรนด์ถ้าคุณสวนเทรนด์ ต้องปรับ time frame ไป time frame ที่ใหญ่ก็คือกราฟ day หรือ 4H นะคะสำหรับการสวนเทรนด์แต่สำหรับการเทรดปกติไม่สวนเทรนด์สมมุติว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นใช่ไหมท่านก็รอแค่จังหวะ buy อย่างเดียวอย่างเงี้ยนะคะสามารถใช้ได้ทุก time frame แต่กรณีสวนเทรนด์เฉยๆนะคะเราจะสวนเทรนด์ทั้งที เราอย่าไปสวนใน time frame เล็กให้ไป time frame ใหญ่ๆนะคะ อ่ะมาดูนะ อันนี้ลุงใช้ time frame 5 นาทีนะคะ เราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ 5 นาทีขึ้น แต่ว่าแนะนำก็คือ 15 ได้นะ30 ได้ 1 ชั่วโมงได้ 5 นาทีก็ได้นะคะ แต่ 5 นาทีเนี่ยขอเป็นตลาด sideway trend แล้วกันนะคะ ถ้าตลาดที่มันเป็นเทรนด์อย่าง up trend อย่างเงี้ยนะคะ ไป time frame 15 นาทีก็ได้นะคะ นะคะไปดูนะ อ่ะมาดูต่อนะคะ มาดูต่อนะ กรณีที่เราจะเข้าเทรดเราต้องมีchecklist ดังนี้นะคะ 1 ก็คืออะไรคะ มีสัญญาณ bearish engulfing 2 นะคะ ตัวแท่งเทียนต้องอยู่นอกกรอบ 3 ต้องมีกลุ่มก้อนเมฆนะคะ ถ้าเป็น sell ต้องเป็นสีแดง ถ้าเป็น buy อยู่ด้านล่างต้องเป็นสีเขียวนะคะ เราจะเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้นะคะ SL นะคะ 300 ถึง 500 แล้วแต่นะคะ 300 จุดถึง 500 จุดแล้วแต่นะ TP จะอยู่ที่เท่าไหร่คะ 2 เท่าของความเสี่ยงนะคะ ก็คือ 600 นะคะ หรือ 1,000 600 จุดนะคะเนี่ยนะคะก็หรือ 6 เหรียญ นะคะอ่ะแล้วเราก็ปล่อยให้เขา run ไปในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ให้เขา run ไปเราก็ไม่ต้องทำอะไร เราก็ตั้ง TPSL ให้เรียบร้อย มันก็จะทำการ TP ให้นะคะ อ่ะนะคะ เรามาดู scalping แบบที่ 2 นะคะ แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ทุก time frame นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเราจะ ไม่ใช้ RSI นะคะ เราจะไม่ใช้ RSI เนาะ คือ Bollinger Band นะคะ ตัวนี้คือ Bollinger Band นั่นแหละนะคะ คือ BB นะคะ BB ตัวนี้น่ะมันมีตัวของ RSI เข้ามานะคะ ดังนั้นเราจะไม่ใช้โมเมนตัมในฝั่งของ RSI ดังนั้นเนี่ย เมื่อใดก็ตามที่มีแท่งเทียนอยู่นอกกรอบ และมีสัญญาณสั่ง sell sell ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะ ออกออเดอร์ sell ได้เลย TP นะคะ SL กับ TP เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่ท่านรับได้นะคะ อย่างลุงอะลุงใช้ 300 500 time frame เล็กๆ ก็ใช้ 300 time frame ใหญ่หน่อยก็ใช้ 500 จุดนะคะ อย่างกรณีนี้ time frame 5 นาทีปรับไปเป็น 300 ก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วก็ TP อยู่ที่ 600 จุดนะคะอ่ะเราดูกันที่ตรงนี้เห็นไหมนี่ 3 เหรียญ 3 เหรียญก็คือ 300 นะคะ 6 เหรียญก็คือ 600 จุดนะคะ แล้วก็พอเราเข้าออเดอร์เสร็จแล้วเราตั้ง TP เลยนะคะ เราตั้ง TP SL ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าราคามันลงมาในลักษณะแบบนี้เนี่ย เรา TP แล้วนะคะ TP เรียบร้อย Indicator ทุกตัวที่ให้ไปไม่ repaint นะคะ ท่านจะต้องเข้าหลังจากจบแท่งเทียนห้ามเข้าระหว่างทาง อย่างเช่น time frame 5 นาทีอย่างเงี้ย รอให้จบ 5 นาทีแล้วก็เข้าออเดอร์ได้เลยนะคะ นะคะ อันนี้เป็นการเข้าเทรดในฝั่งของ scalping แบบที่ 2 นะคะ ทุกตัวมีอัตรา win rate ประมาณ 60-70 นะคะ ประมาณนี้ หมายถึงว่าถ้าเราเทรด 10 ครั้งอะนะคะ มันอาจจะผิด 4 ชนะ 6 มันอาจจะผิด 3 ชนะ 7 นะคะ มันมีอัตรา win rate แต่ว่าเราก็ไม่ได้ขาดทุนอยู่แล้ว เพราะว่า RR เรา1ต่อ2นะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อนะ ในฝั่งของ scalping แบบที่ 3 นะคะ scalping แบบที่ 3 เป็นตัวที่ใช้งานเยอะมากที่สุด มีคนใช้เยอะที่สุดก็จะเป็น BOD system นะคะ ไปดูแบบที่ 3 นะ BOD system นะคะ นะคะ เทคนิคการเทรดแบบที่ 3 เราเรียกว่า BOD system นะคะมาดูนะ เงื่อนไขในการเข้าเทรดก็คือนะคะ มีสัญญาณ bearish engulfing นะคะ แล้วก็มี กลุ่มก้อนเมฆสีแดงนะคะ จากนั้นเราก็ออก order sell ได้เลย นะคะ เราก็ออก order sell ได้เลยนะคะ คือ indicator ไม่ repaint นะคะ เราต้องเข้านะคะ ตอนที่นะคะจบแท่งเทียนนะคะไปดูต่อนะ อย่างเงี้ยเราก็ TP นะคะ แล้วก็ TP ไปนะคะ ทุกระบบนะคะมีอัตรา win rate ประมาณ 60-70 แต่จะมี hedging ที่อัตรา win rate สูงหน่อยนะคะ ทีนี้ อ่ะมาดูนะคะกรณีที่เป็น BOD system เนาะทำไมคนส่วนใหญ่ถึงต้องชอบใช้นะคะ เพราะว่ามีดอดาวที่ต่ำเห็นไหมคะ ผิด 2 ครั้งติดต่อกันครั้งที่ 3 ได้คืน เห็นไหมคะ เวลาผิดผิดติดต่อกัน เราออก lot size 0.02 นะคะ ถ้าเราผิดเราจะผิดติดต่อกันอย่างนี้นะคะ ถ้าเราถูก 1 ครั้งเราก็จะคืนทุนเห็นไหมคะ มันผิด 2 ครั้งได้คืนนะคะ แล้วก็ได้คืนกำไรกำไร แล้วผิด 1 ครั้ง แล้วก็กำไรอย่างเงี้ยนะคะ คือหมายถึงว่าดอดาวมันค่อนข้างต่ำนะคะ ดอดาวมันค่อนข้างต่ำนะ เห็นไหมผิดติดต่อกัน 2 ครั้ง ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ได้ ผิดติดต่อกัน 2 ครั้ง แล้วก็ได้คืน ได้คืน ผิดติดต่อกัน 1 ครั้ง ได้คืน ได้คืน ได้คืนนะคะ คือการผิดติดต่อกันเนี่ยนะคะ ถ้ามันมีสาระสำคัญก็คือเราจะผิดติดต่อกันปริมาณที่เยอะ เมื่อใดก็ตามที่คุณขาดทุนติดต่อกันเยอะๆ มันก่อให้เกิดขาดทุนสะสม ดังนั้นการผิดติดต่อกันน้อยๆเนี่ยนะคะ จะช่วยให้พอร์ตของคุณเติบโตได้นะคะ อ่ะลองไป test กันดู ลองไปใช้กันดูนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเทรดก็คืออะไรคะ การบริหารเงินนะคะะการบริหารความเสี่ยงนะคะ เมื่อกี้เราเรียนในฝั่งของเทคนิคไปแล้วเนาะ เราเข้าใจเนาะว่าเทคนิคนั้นมีอะไรบ้างที่จะเรียนกัน ตอนนี้นะคะมันเป็นในฝั่งของอะไรคะ ของความเสี่ยงเรารู้แล้วนี่ว่ามันผิดติดต่อกัน 2 ครั้งได้คืน ผิดติดต่อกัน 3 ครั้งได้คืน สูงสุดลุงให้ 5 ครั้ง ดังนั้นเราจะมาเรียนในเรื่องของการบริหารเงินกันในบทเรียนว่าเราจะบริหารยังไง เรารู้แล้วว่าระบบนี้มีดาวประมาณเท่านี้ เราจะบริหารจัดสรรอย่างไรนะคะไปเรียนกันต่อในบทเรียนนะคะ3เทคนิคการเทรดเนาะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ